สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีพฤษภหรือว่าราศีพฤษภนะคะ เราจะเห็นในคลิปวิดีโอนะคะว่า ตัวเลขสีแดงเนี่ยนะคะก็คือเป็นดวงดาวที่ ย้ายนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งก็จะมีดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ แล้วก็ดาวเกตนั่นเองนะคะ คนลัคนาราศีพฤษภหรือว่าราศีพฤษภเนี่ยเขามีตนุลักษณ์คือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เนี่ย จะโคจรเนี่ยนะคะอยู่ในราศีธนูในช่วงต้นเดือนนะคะ แล้วก็จะมีการย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ สิบสาม ช่วงที่ดาวศุกร์ อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่เจ้าชะตาก็ยังทำอะไร ติดขัดอยู่ ยังไม่ได้สะดวก ไม่ได้ราบรื่น ปัญหาต่างๆเกิดขึ้น ก็ยังแก้ไขอะไรยังไม่ค่อยออกเนี่ยนะคะ เพราะว่า ด้วยความที่ ตัวตนของเราเนี่ยนะคะ ยังไม่ค่อยเข้มแข็งพออย่างนั้นเองนะคะ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีความกระตือรือร้น หรือว่ามีไฟในการที่คิดที่จะทำอะไร คิดที่จะแก้ไขปัญหาอะไรมากมาย นะคะ แต่เมื่อดาวศุกร์เนี่ยนะคะ โคจรเข้าสู่เรือนศุภะนะคะ เรือนศุภะในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ซึ่งดาวศุกร์ย้ายเข้าไปเนี่ย ก็จะเจอดาวอังคาร เพราะดาวอังคารนี่เขาย้ายมาก่อนแล้วในราศีมังกรนะคะ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ เวลา แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที ดาวอังคารเนี่ยนะคะ อยู่ในเรือนศุภะของคนลัคนาราศีพฤษภ ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภา เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ก็จะ ทำอะไรคาดหวังอะไร ความสำเร็จเกี่ยวกับความสำเร็จเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องคนช่วยเหลือเนี่ยนะคะ ก็จะมีได้นะคะ เพราะว่าเป็นเรือนสุภะ เป็นเรือนแห่งความสมหวัง เป็นเรือนแห่งความ สำเร็จความดีงามนะคะ เพราะฉะนั้น ดวงชะตาที่ดี ดวงชะตาที่เรามองเห็นว่าเจ้าชะตาเนี่ย จะใช้ชีวิตอย่างราบรื่นหรือดีขึ้นนะคะ ช่วงไหนก็ช่วงจังหวะที่ดาวตนุลักษณ์ของตัวเอง อยู่ในเรือนสุภะนั่นเองนะคะ ก็คือช่วงในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไป แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวคู่มิตรคือดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ดังนั้นเจ้าชะตาทำอะไรหรือติดขัดอะไรจะมีคนช่วยเหลือนะคะ ในช่วงนี้ได้บ้างนะคะ ก็ถือว่าโอกาสที่ดี เพราะว่าจากที่เจ้าชะตาอาจจะติดขัด มาเนี่ยนะคะ ในช่วงที่เดือนผ่านๆมาเนี่ยนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็จะมีคนมาคอยช่วยเหลือและจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ใน ในตรงจุดนี้ เรื่องการเงินการทอง การเงินการทองคือดาวพุธค่ะ ดาวพุธเนี่ยนะคะเขาโคจรย้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่สิบสี่ แต่โคจรเนี่ยนะคะอยู่ในเรือนสุภะนะคะตั้งแต่ต้นเดือนนะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามกราแล้วนะคะ ตั้งแต่ยี่สิบเก้ามกราจนถึงวันที่สิบสี่กุมภาก่อนเที่ยงสามสิบเอ็ดนาที เพราะฉะนั้น การเงินการทองเจ้าชะตานี้ถือว่า โอกาสที่จะสมหวังโอกาสที่จะสำเร็จ หรือคาดหวังใดๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีถึงแม้ว่าจะมีปัญหามีความติดขัดอยู่ในช่วงจังหวะที่ดาวพุธเนี่ยนะคะเขาอยู่ร่วมกับดาวอังคารในเรือนสุภะที่เรามีความรู้สึกว่าเออ มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้แต่ว่ามีอุปสรรคมีปัญหาแต่เมื่อดาวพุธเนี่ย ย้ายนะคะย้ายเข้าสู่ราศีกุมเนี่ยนะคะเข้าไปก่อนแล้วนะคะหนีดาวอังคารไปเนี่ย ถือว่าการเงินนี้เริ่มดีขึ้นเยอะเลยนะคะไหลลื่นนะคะแล้วไปอยู่ในเรือนการงานด้วยนะคะ ส่งผลให้เงินกับงานไปด้วยกันเลยนะคะ มีความก้าวหน้าทั้งเรื่องการงานการเงินเพราะว่าดาวพุธอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ก็เป็นดาวคู่สมพลดาวพุธอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวคู่ปัญญาดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน พันธุด้วยนะคะ ทำให้การเงินมีความมั่นคงมีความสำเร็จมีความก้าวหน้า แล้วก็ ทำอะไรก็เกิดลาภผลในช่วงนี้เลยนะคะ ทีนี้ เรามาดูกันในเมื่อ การเงินโอเคแล้วการงานล่ะ การงานเนี่ยภพการงานก็คือดาวราหูนะคะเป็นดาวเจ้าเรือน กัมมะนะคะดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะกัมมะตก ลาภะนะคะซึ่งดาวราหูนี้ก็ย้ายเข้ามาสู่ราศีมีนได้สักพักแล้วนะคะได้สักพักแล้วแล้วก็ทีนี้ เมื่อตกลาภะเนี่ย การงานเนี่ย มากแน่นอน เยอะแน่นอนนะคะแล้วดาวเสาร์เนี่ยนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรเข้าสู่ เรือนกัมมะซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วว่าสุภะเข้ากัมมะเนี่ยก็งานค่อนข้างที่จะเยอะงานค่อนข้างที่จะมีความก้าวหน้ามีโอกาสที่พัฒนาเป็นอย่างสูงนะคะแล้วในเดือนนี้จังหวะเดือนนี้เนี่ยอยู่กับ ดาวคู่สมพลคือดาวพุธด้วย เพราะฉะนั้น มีโอกาสพัฒนาไปได้อย่างดีได้อย่างรวดเร็วได้อย่างเขาเรียกว่า เอ่อเหมือนเต็มที่เลยมีโอกาสที่ก้าวหน้า แล้วก็งานอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะเยอะหน่อยอาจจะค่อนข้างที่มีอะไรให้เราทำเยอะแยะเนี่ยนะคะแต่โอกาสที่ ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานมีสูงโปรเจกต์อะไรใหม่ๆก็มีโอกาสผ่านฉลุยมีโอกาสก้าวหน้านั่นเองคนรอคอยอะไรเกี่ยวกับการงาน ไปได้ดีได้รับงานแน่นอนนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเลยสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ ทีนี้ เรามาดูกันเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร คนลัคนาราศีพฤษภหรือว่าราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวอังคารดาวอังคารได้มหาอุดนะคะได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ในเรือนสุภะเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะเจ้าชะตามีความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะมีความรักความสัมพันธ์ แบบ คนที่มีคู่อยู่แล้วสามีภรรยา ความรักค่อนข้างที่จะ ไปได้ดีมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงปัญหาใดๆก็น้อยลงบ้างนะคะคือน้อยลงละ เริ่มความติดขัดอะไรไม่ค่อยเยอะแล้วเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยเข้าสู่เรือนสุภะ แล้วจะมีดาวศุกร์เข้ามาร่วมในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ก็จะถือว่า ตัวเองก็ไปอยู่ร่วมกับดาวปัตตนิ ปัตตนิก็อยู่ร่วมกับเราอยู่ในเรือนสุภะมีความสุขค่ะมีความสมหวังมีความก้าวหน้า ใครที่มีแฟนอยู่แล้ว มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างดีแล้วก็ก้าวสู่ สเต็ปต่อไป ถึงขั้น มั่นหมายมีโอกาสที่มองลู่ทางในการแต่งงานได้นะคะอันนี้เป็นจังหวะชีวิตที่ดีของเจ้าชะตาเช่นกัน รวมทั้งคนที่มองหาคนคุยจะเป็นอย่างไรคนที่มองหาคนคุยหรือว่ามองหาแฟนเนี่ยนะคะ ก็มองเห็นไว้ว่า ก็เป็นช่วงที่ มีโอกาสพบเจอได้เหมือนกันนะคะความรัก ก็เป็นความรักที่ดีงามเป็นความรักที่ทางไกลก็ได้นะคะเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ไปได้สวยพัฒนาได้ดีด้วยนะคะก็ถือว่าจังหวะชีวิตที่ดีสำหรับคนมองหาคนคุยได้ด้วยเช่นกัน นะคะอย่างไรก็ดีเนี่ยนะคะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเดือน แห่งความรักเป็นเดือนแห่งความสุขความสมหวังของคนลัคนาราศีพฤษภได้ด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ด้านการเงินและก็ด้านความรัก ถึงแม้ว่า งานจะเยอะงานจะพัฒนาก้าวหน้าแบบ บางทีก็เยอะอะนะคะแล้วก็มีสเต็ปต่อๆไปให้เราทำอย่างมากมายเราอาจจะเหนื่อยกับตรงจุดนี้แต่ดูแล้วโดยรวมคุณจะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จและก็ได้ลาภผลที่ดีงามต่อมา เป็นผลตอบแทนได้ดีนะคะเพราะฉะนั้น อย่ากลัวที่จะเหนื่อยอย่ากลัวที่จะงานยุ่งนะคะให้มีความตั้งใจแล้วก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ก็เป็นคลิปดีๆเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตในเดือนกุมภาพันธ์หวังว่าเป็นประโยชน์เป็นไกด์ไลน์นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ